สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับประจำวันอังคารที่ 8 สิงหาคม 2566 นะครับวันนี้นะครับเราจะเอาใจท่านสุภาพสตรีโดยนะฮะโดยเฉพาะสุภาพสตรีวัยทองต้องห้ามพลาดนะครับและที่สำคัญนะครับวันที่ 12 สิงหาคมนี้ก็จะเป็นวันแม่แห่งชาติแล้วนะครับวันนี้เรามีสิ่งดีๆนะครับให้กับสุภาพสตรีนะครับได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพกันนะครับเราจะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์แผนไทยกับการดูแลสุขภาพสตรีวัยทองครับวันนี้นะครับวิทยากรเป็นใครไม่ได้เลยนะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับอาจารย์บุษราภรณ์ธนสีลังกูลนะครับนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษจากสถาบันการแพทย์แผนไทยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับอาจารย์หนิงครับ
สวัสดีค่ะน้องเมฆ
มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องสตรีด้วยโดยเฉพาะสตรีวัยทองและที่สำคัญวันที่ 12 จะเป็นวันแม่นะครับเราก็เลยแบบว่าเราจะเอาใจสุภาพสตรีนะครับต้องถามอาจารย์หนิงอย่างนี้ครับสตรีวัยทองส่วนใหญ่มักจะมีอาการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างไรบ้างครับตรงนี้
ค่ะ จะเป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ ค่ะเหมือนได้มาพูดเรื่องตัวเองยังไงอย่างนั้นเลย
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสตรีวัยทองนะคะ
อืม
มันจะเป็น ที่เขาบอกว่าช่วงของเลือดจะไปลมจะมา คืออาการที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้น
อ๋อ ครับผม อืม
แล้วก็รังไข่เราผู้หญิงไม่อยู่ทำงานเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันจะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นคำว่าเลือดจะไปลมจะมาเลือดจะไปนี่คือในเรื่องของ
อืม อืม
ประจำเดือนฤดูมันจะหมดไปละ
อ๋อครับ
ลมจะมาคราวนี้ภาวะอารมณ์ทั้งหลายความแปรปรวนลักษณะอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับลมทั้งหลายมาและลมจะมานะคะเพราะฉะนั้นอาการหลักๆที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มของสตรีวัยทองเนี่ยจะมีกลุ่มของอาการเกี่ยวกับธาตุลมเป็นหลักเลยใหญ่ๆนะคะ
เออ อืม อื มครับ
อย่างเช่นในเรื่องของอาการ เป็นลมวิงเวียนอ่อนเพลียหน้ามืดตาลายซึมเศร้าวิตกกังวลนอนไม่หลับอันนี้ตัวปัญหานะคะนอนไม่หลับ
อ๋อ ครับ โอ้หลายสาเหตุเลยนะครับอันนี้
ค่ะรวมทั้งอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดขาปวดเข่าปวดหลังรวมถึงระบบช่องคลอดแห้งนะคะหรือไม่
อืม อื ม
ความรู้สึกทางเพศก็จะไม่ค่อยดีและผิวพรรณก็จะแห้งคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะทางลมทั้งหมดเลยรวมถึงอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องจุกเสียด
ครับ อืม ครับผมถามนิดนึงครับอาจารย์ครับโดยเฉพาะธาตุเจ้าเรือนในร่างกายอย่างเงี้ยนะครับอย่างสตรีวัยทองอย่างเงี้ยหรือเป็นคุณแม่ที่อยู่ในช่วงวัยทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้ามีเป็นธาตุลมด้วยอาการเขาจะหนักหนักกว่าคนธาตุอื่นๆไหมครับ
ก็ลมเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วจะบอกว่าในเรื่องของการดูธาตุเจ้าเรือนถ้าเป็นธาตุลมนี่หนักกว่าอยู่แล้ว
ครับ
ธาตุลมมันจะมี2ประเด็นประเด็นแรกเนี่ยคนมีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุลมคือเกิดช่วงเดือน5เดือน6เดือน7เมษาพฤษภามิถุนาคนกลุ่มนี้อาการหนักกว่าคนทั่วๆไป
อืม ครับ อืม อ๋อ
2นะคะในช่วงการแพทย์แผนไทยของเรามีแบ่งช่วงวัยออกเป็น3ช่วงก็คือวัยเด็กวัยกลางคนวัยสูงอายุ
ครับ ครับผม
วัยเด็ก 0ถึง16ปีเป็นช่วงของเสมหะ
อืม
วัยผู้ใหญ่16ถึง32เป็นช่วงของปิตตะ
อืม
วัยสูงอายุ32ปีขึ้นไปเป็นช่วงของวาตะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้หญิงวัยทองเนี่ยก็32อัพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นช่วงทั้งถ้าจะเลยเป็นลมด้วย
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นช่วงวัยทองตามอายุด้วย
ครับผม
คนกลุ่มนี้จะต้องมีการดูแลรักษาสุขภาพแบบคือต้องใส่ใจนิดนึงเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะต้องดูแลยังไง
อืม อย่างช่วงที่บอกว่า
ค่ะ
16 ถึง 32 ตรงนี้วัยทองละนะครับเป็นวัยทองแล้วพอช่วงวัยทองอาการก็จะเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์หนิงได้กล่าวไว้
เป็นวัยทองค่ะ ค่ะ
เอาละครับแล้วตอนนี้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยเรามีส่วนมีความสำคัญอย่างไรนะครับกับสตรีวัยทองกลุ่มนี้ครับอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะคะเมื่อกี้เราบอกว่าอาการที่ส่วนใหญ่เป็นลมเนาะแล้วมันจะมีอาการอื่นแทรกได้เหมือนกันอย่างอาการพวก
ครับ อืม ครับ อืม
ร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะ
อู้ผมนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ยมี <laughs> ครับเออ
ใช่มีค่ะมันมีตรงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของระบบปัสสาวะเข้ามาเกี่ยวข้องคือพอผู้หญิงเริ่มสูงอายุหน่อยเนี่ยมักจะฉี่ไม่ค่อยคือฉี่กระปิดกระปอยเหมือนฉี่ไม่สุดอะไรเนี่ยอันนี้ก็มีได้เหมือนกันนะคะคราวนี้ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามีวิธีการดูแลรักษาสตรีกลุ่มนี้วัยทองในที่นี้เราต้องคิดให้เป็นดีนะคะทองวัยดั่งทองและก็จะมีความสวยสดสว่างไสว
ครับ อืม อ๋อครับ ครับ อ่า ครับ อ่า อ๋อ วัยกำลังเปล่งปลั่งแบบผู้หญิงเต็มตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ถ้าเกิดว่าเรามีการดูแลสุขภาพที่ดีเราก็จะดูดีได้
อืม ก็จะมีสุขภาพดีอย่างอาจารย์หนิงเนี่ย
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้หมดว่าเป็นวัยทองนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
คราวนี้เรามาดูว่าเราจะใช
<laughs> ครับผม อืม้
การดูแลสุขภาพ
ครับ
ของสตรีกลุ่มนี้ด้วยกลุ่มยาอันไหนบ้างนะคะคือกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มในเรื่องของอาการทางวาตะหรืออาการทางลมทั้งหลายเนี่ยเราจะใช้กลุ่มยาที่มีรสสุขุมหอม
อืม อืมครับ เออ อืม
อย่างเช่นยาหอมเทพจิต
เออ
หรือว่ายาหอมแก้ลมวิงเวียน
ครับ
คือ2ตัวนี้เป็นตำรับยาที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติเป็น 2 ใน
ครับผม
5 ตำรับ
อ
เนื่องจากว่ายาหอมทั้ง5ตำรับเนี่ยหรือว่ายาหอมทั่วๆไปนะคะถึงแม้ว่ามันจะช่วยในเรื่องของแก้ลมอ่อนเพลียวิงเวียนหน้ามืดตาลายแต่ว่าลักษณะโดดเด่นของยาหอมมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันแทรกอยู่
ืม อืม เออ
อย่างเทพจิตกับแก้ลมวิงเวียนมันจะมีความเย็นเยอะมันจะไป
อ๋อ
ลดลมนะคะมันจะทำให้การทำงานของลมการกระจายตัวของลมดีขึ้นแล้วก็ลดภาวะอารมณ์ความซึมเศร้าความวิตกกังวลหรือว่าช่วยในเรื่องของการนอนไม่หลับ
อืม
ได้ดีมากๆสำหรับ2 ตำรับนี้
ครับ ถ้านอนไม่หลับมีอาการซึมเศร้าไงก็ต้องให้ทานตัวนี้
ใช่ใช่2 ตัวนี้ได้เลย
โอ้โฮแล้วถ้าเป็นอย่างอื่น ถ้าเป็นอาการอย่างอื่นแต่ต้องพึ่งยาหอมอืม
ถ้าเป็น ก็ได้เหมือนกันถ้าอ่อนเพลียวิงเวียนหน้ามืดตาลายพึ่งยาหอมได้หมดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้ามีอาการซึมเศร้าด้วยวิตกกังวลด้วยนอนไม่หลับด้วยก็แนะนำ2ตัวนี้เป็นหลักเลย
ครับ โอ้ครับผม อืม ครับผม
นะคะก็คือยาหอมเทพจิตกับยาหอมแก้ลมวิงเวียนนะคะ
ครับ
หรือไม่ถ้ามีอาการแค่ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องจุกเสียดอาจใช้เป็นยาขิงอันนี้ก็ช่วยระบบลมได้เหมือนกันนะคะนอกจากนั้นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มยาบำรุงเลือด
อืม ครับ ครับ
เมื่อกี้เป็นกลุ่มยาหอม
ครับ
คราวนี้กลุ่มยาบำรุงเลือดก็เหมาะกับผู้หญิงเนื่องจากว่าคือเลือดมันจะไปแล้วเนาะเลือดมันจะน้อยแบบเหมือนร่างกายก็ดูผิวพรรณไม่สดใสไม่ผุดผ่องก็ต้องบำรุงเลือดลมให้มันเดินสะดวกดีคือในตำราโบราณของเรามันมียาตำรับหนึ่งชื่อว่ายาลูกแปลกแม่
อืม อืม ลูกทำไมถึงชื่อนี้อะครับลูกแปลกแม่
ทำไมถึงชื่อนี้นะคะอันนี้มันมีตำนานนะคะเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จของพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์นะคะ
อืม ครับผม
คือตำนานของท่านนี่เขียนไว้ว่ามีลูกชายคนหนึ่งปรุงยาตำรับหนึ่งไว้นะคะตำรับนี้มี3ตัวก็คือมีมะตูมนิ่มนะคะแล้วก็มีพริกไทยแล้วก็มีกล้วยน้ำไทย
อืม อืม
เขาปรุงไว้แล้วเขาก็ใส่น้ำผึ้งดองใส่โหลไว้เสร็จแล้วเขาก็หายไปจากบ้านเลย
อา
หายไปจากบ้านเสร็จแล้วคุณแม่เขาเนี่ยก็กินไอยาดองที่ลูกดองไว้ในโหล
ครับ
เขาหายไปนานมากหลายสิบปี
เออ
พอกลับมาบ้านจำแม่ไม่ได้ค่ะ
เหรอครับ
คือเขากลับมาบ้านหลังเดียวหลังเดิมนั่นแหละที่เขาอยู่แต่ว่าแม่เขาเนี่ยมีความสาวความแบบผิวพรรณดีมากจำแม่ไม่ได้เลยคือเหมือนสาวที่ไหนมาอยู่บ้านเรา
อืม ก็คือกินตำรับนี้
กินตำรับนี้มัน
แล้วก็ดูลูกดูแปลกไปเลย
ใช่ใช่ค่ะลูกกลับมาจำแม่ไม่ได้
โอ้โฮอันนี้
เพราะว่ามัน
เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวทานกันเยอะแน่เลยครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่สุภาพสตรีทั้งหลาย
ใช่ค่ะ คือตำรับนี้เนี่ย มันเป็นยาลดร้อนนิดนึงมันช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดลม
เออ นะครับ ครับ
นะคะมันช่วยให้นอนหลับแล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะหมายถึงบำรุงร่างกาย
ครับ อืม
ลดการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายต่างๆ
ครับ สมุนไพรที่อาจารย์กล่าวมานี่หาตามท้องตลาดอะไรเงี้ยได้ยากไหมครับตรงนี้
ค่ะ จริงๆไม่ยากแล้วค่ะมะตูมนิ่มพริกไทยตอนนี้ก็มีแล้วแต่สำหรับกล้วยน้ำไทยถ้าหาไม่ได้ให้ใช้กล้วยน้ำว้าแทนได้
เออ อ๋อครับผมอ๋ออันนี้เอามาแทนกันได้
เหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับวิธีการยังไงอะไรอย่างนี้เราก็ทำทานได้เลยตรงนี้ไม่ยากใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
และท่านก็จะลูกท่านก็จะดูท่านแปลกไปเลยตรงนี้นะครับจะดู
มีอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับผู้หญิงนอกจากแก้
ครับ
กลุ่มของ ลมใช้หอมแล้วกลุ่มบำรุงเลือดใช้ลูกแปลกแม่มันจะมีอีกอันนึงเป็นสมุนไพรเดี่ยวเป็น
อืม อืม
Product Champion ก็คือกวาวเครือขาว
ครับ กวาวเครือขาว
คือกวาวเครือขาวเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับ ระบบฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิงที่มันหมดไปเนาะเอสโตรเจนมันน้อยลงคราวนี้มันทำให้ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งระบบประจำเดือนมันกระปิดกระปลอยหรือไม่ก็จะหายก็ไม่หายก็ยังอยู่แบบ
อืม ครับ อื ม
มีเหมือนของเสียขับออกไม่หมดเงี้ยค่ะกวาวเครือก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งแล้วก็ดูแลเรื่องระบบประจำเดือนได้ดีขึ้น
อาครับ อืม ครับอืม
นะคะ
ครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นยาและก็ตำรับยาที่เราอยากจะแนะนำกับอาการกลุ่มโรคต่างๆที่สตรีวัยทองส่วนใหญ่จะต้องพบเจอกันทุกคนเลยนะครับและถามว่านอกจากยาตรงนี้นะครับนอกจากตำรับยาที่อาจารย์หนิงได้แนะนำมันมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่แบบว่าแก้อาการคุณแม่วัยทองที่อาจจะมีอาการผมเห็นนะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวอะไรอย่างเงี้ยเรามีเคล็ดลับหรือข้อแนะนำอย่างไรตรงนี้ครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ มีค่ะมันมีหัตถการทางการแพทย์แผนไทยที่เขาเรียกว่าการ อบหรือว่าการประคบสมุนไพรหรือว่าการนวดนะคะ
อืม ครับ
การนวดการประคบเนี่ยมันจะช่วยให้ผู้หญิงวัยทองทั้งหลายที่รู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายรู้สึกมันไม่กระปรี้กระเป๋ารู้สึกมันเครียดมันนอนไม่หลับวิตกกังวลคือการนวดหรือประคบเนี่ยจะช่วยได้นะคะหรือว่าในเรื่องของการอบสมุนไพร
อืม ครับ
การอบสมุนไพรจริงๆนี่มีงานวิจัยด้วยนะคะว่าสามารถทำให้นอนหลับได้ดีในกลุ่มคนไข้ที่นอนไม่หลับื
อ มครับ
คือนอกจากช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายสภาพจิตใจอารมณ์ต่างๆแล้วช่วยให้นอนหลับได้ดีด้วยนะคะ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางออกอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับการนวดนี่แบบว่านวดในลักษณะยังไงเป็นนวดผ่อนคลายหรือแบบนวดรักษาอะไรอย่างนี้ไหมครับอาจารย์
การนวดเนี่ยจริงๆมันจะเน้นลักษณะนวดปรับสมดุลก็คือเป็นการนวดผ่อนคลาย
ครับ
ยกเว้นว่าคุณแม่คนนั้นน่ะมี อาการที่ชัดเจนอย่างสมมติปวดหลังมาก
อืม
หรือว่าคิดมากวิตกกังวลมากจะรู้สึกปวดบ่าปวดต้นคอจนเกิดเป็นเกิดโรคเป็นกลุ่มโรคต่างๆก็อาจจะใช้รักษาควบคู่ประกอบด้วย
ครับ อืม อ๋อ
ก็แล้วแต่กรณีไป
ครับอันนี้อย่างต้องบางทีแบบต้องไปปรึกษาคุณหมออะไรอย่างนี้หมอแผนไทยอะไรอย่างนี้ก็ถือว่า
ค่ะ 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 ถ้าการนวดนี่ต้องปรึกษาคุณหมออยู่แล้ว
ครับนวดเองนี่ไม่แนะนำเลยตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างเช่น
ใช่ค่ะ
ประคบหรือว่าอบอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์บางคนผมเห็นนะที่บ้านสุภาพสตรีอะนะหลายๆท่านเลยมีห้องทำเป็นห้องอบเป็นแบบว่าเป็นที่อบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันมีข้อจำกัดยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับกับกลุ่มสตรีวัยทองตรงนี้หรือคนที่แบบว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอบยาสมุนไพรเนี่ยอาจจะเป็นข้อแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับหัตถการทั้ง3อย่างนี้นะคะถ้าเรื่องการนวดการประคบเนี่ยแนะนำว่าให้พบ คุณหมอแผนไทยเลยจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเรื่องการอบเนี่ยจริงๆมันเป็นหัตถการที่สามารถทำด้วยตัวเองได้นะคะน้องเอ็กซ์คือถ้าเกิดว่าคุณแม่
อืม ครับ
ที่มีตู้อบที่ซื้อตู้อบมาเอง
อ่าครับ
คือมันจะมีวิธีการของมันนะคะเราจะมีตัวยาอบอยู่แล้วแล้วมันจะมีหม้อมีอะไรแล้วก็
อืม
วิธีการ เราจะต้องระบุต้องดูที่เวลา
ครับ
ที่อบแต่ละครั้งเนี่ยมันจะอบครั้งหนึ่งประมาณ
อืม
30-45 นาทีไม่เกินนี้
อ๋อไม่เกินนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าคุณแม่ไม่ไหวเนี่ยต้องอบ2รอบรอบละ15นาทีออกมาพักดื่มน้ำ1แก้วเข้าไปอีกรอบหนึ่ง15นาทีนะคะโดยตู้อบสมุนไพรเวลาที่ต่อท่อมันจะเป็นเหมือนหม้อหุงข้าวต่อเข้าไปซึ่งความร้อนมันจะไม่เยอะ
อืม อ่า ครับ
ความร้อนมันจริงๆแล้วคือเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน43องศา
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นก็นับว่ามีความปลอดภัยสำหรับคุณแม่ที่สามารถทำได้
อืม ครับ
แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งไม่ควรจะเกิน2ครั้งเพราะมันจะเหนื่อยมากเกินไป
อืม อืมก็ถือว่าเราต้องดูตัวเองด้วยตรงนี้ครับแล้วก็ต้องดูตามข้อแนะนำอย่างที่เราบอกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับโอ้วันนี้หลายท่านให้ความสนใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะสตรีวัยทองอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนผมถามแทนบางคนเนี่ย
นะคะ ใช่ใช่ ค่ะ
ยังไม่เข้าสู่วัยทองนะครับแต่อาจจะมีอาการแบบว่า เป็นหงุดหงิดง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเรามีทางออกให้กับคนกลุ่มนี้ไหมครับแบบว่าสุภาพสตรียังไม่เข้าวัยทองนะแต่แบบว่าด้วยเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือว่า
ถามแทนตัวเองหรือเปล่าคะ
อันนี้ถามแทนตัวเองด้วย <laughs> ถามแทนคนรอบๆข้างด้วยที่เขาแนะนำมาเห็นอาจารย์หนิงมาวันนี้นะครับเขาก็ฝากถามว่าบางคนเนี่ยเป็นแม่อย่างเงี้ยใกล้วันแม่แล้วผมเข้าประเด็นเรื่องแม่เลยเนี่ยทั้งภาระทั้งครอบครัวค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจนะขนาดเนี้ยความเครียดหรือภาระวิตกกังวลต่างๆมากมายมันทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรามีข้อแนะนำอย่างไรครับอาจารย์ที่แบบว่าเราจะผ่านตรงนี้ไปได้อันนี้เขาฝากถามมาตรงนี้ครับ
ค่ะ
มีข้อแนะนำอย่างไรครับ
จริงๆมีเคล็ดลับค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะที่มีภาวะเรื่องของอารมณ์ต่างๆเนี่ยให้ใช้อโรมาเทอราปี
อืม
นะคะก็คือให้ใช้ความสุขุมหอม
อ๋อครับผม อืม
ให้ใช้ความหอมบำบัดคือความหอมเนี่ยมันจะทำให้ฮอร์โมนแห่งความสุขมันหลั่งออกมามันจะทำให้เกิดการผ่อนคลายนะคะอาจจะเป็นการสูดดมก็ได้หมดเลยเราชอบกลิ่นแบบไหนถ้าเกิดว่าคนที่มีความวิตกกังวลเยอะๆอาจจะใช้เป็นกลิ่นอ่อนๆสดชื่นมะลิกระดังงาจำปาอะไรว่าไปแต่คนที่รู้สึกว่า
ครับ เออ อืม ครับ เออ
อ่อนเพลียอยากกระปี้กระเป๋าอาจจะใช้กลิ่นที่สดชื่นอย่างกลิ่นส้มกลิ่นมะนาวกลิ่นอะไรเนี่ยคือความหอมตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันแล้วก็
อืม ครับ
ตำรับยาที่อยู่ในของวัยทองก็สามารถใช้กับวัยกลางคนได้นะคะ
ครับ อ๋อเราเอามาปรับใช้กับคุณแม่ในปัจจุบันนี้ที่มีความเครียดสูงอะไรนี้ด้วย
เอามาปรับใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วอย่างคุณแม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็มีลูกเกิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้
ได้หมดเลยการนวดการประคบการอบก็ได้หมดเลยได้เหมือนกันเพราะเป็นหัตถการที่ดูแลได้
ตรงนี้ได้หมดเลย โอ้วันนี้ เราต้องบอกนอกจากสตรีวัยทองนะครับคุณแม่ณปัจจุบันนี้บางคนเกิดความเครียดอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับเราเอาใจนะครับสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้หรือว่าโลกปัจจุบันนี้มันทำให้เราเกิดความเครียดเกิดหลากหลายของอาการตรงนี้มาไวขึ้นหรืออะไรขึ้นเราก็หาทางออกด้วยสิ่งที่แนะนำตรงนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์นะครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งในการดูแลสุขภาพอาจารย์หนิงครับเนื่องในวันแม่12สิงหาคมนี้นะครับก็อยากจะฝากอะไรถึงคุณแม่ทุกท่านนะครับที่รับชมรายการของเราอยู่
ค่ะ ค่ะ
ณขณะนี้ครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านนะคะมีความสุขในวันแม่แล้วก็ในทุกๆวันเพราะว่าคุณแม่เป็นแม่ของลูกๆทุกวันอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็อยากจะฝากให้คุณแม่นะคะ ถ้าจะลดความเสี่ยงของอาการวัยทองต่างๆที่ทางหญิงได้กล่าวไปนะคะคุณแม่ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม อืม
2นะคะทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใสอยู่เสมอก็คือลดความเครียดเนาะ
ครับ อืม
พยายามหลีกเลี่ยงก็คือปล่อยวางเยอะๆแล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินต่างๆกินให้ครบ5หมู่นะคะแต่ว่าให้ลดหวานลดมันลดแป้ง
อืมครับ
ลดพวกคาร์โบไฮเดรตอะไรต่างๆเน้นกินโปรตีนกินผักกินผลไม้นะคะ
อืม ครับ อืม
ในส่วนน้ำหวานอะไรต่างๆลดเลยน้ำหวานน้ำอัดลมชาผลไม้ที่มีน้ำตาลทั้งหลายแอลกอฮอล์
<laughs> น้ำตาลลดเลย ครับ
ไอ้พวกนี้ลดเลยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายให้
ครับ อืม
เหมาะสม
ครับ
กับร่างกายของเราสุดท้ายคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะเนื่องจากว่าบางครั้งเนาะอายุที่เราเปลี่ยนไปตลอดเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเมื่อเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถดูแลรักษาได้ทันท่วงทีได้
อืม ครับ อืม อืม กันไว้ดีกว่าแก้
การไม่ดีกว่าแก้ค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าคุณแม่ทุกท่านนะครับใกล้วันแม่แล้วนะครับเราทางรายการเราก็เอาใจคุณแม่นะครับโดยเฉพาะนะครับคุณแม่สตรีวัยทองนะครับที่มีอาการอย่างที่อาจารย์หนิงได้แนะนำไว้นะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับให้ดีขึ้นนะครับท่านก็จะห่างหายหรือว่าบรรเทาจากอาการที่มากับวัยทองของท่านได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ที่รับชมรายการ Seed Channel นะครับและที่สำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์หนิงนะครับที่มาให้ความรู้ในรายการนะครับถือว่าเป็นวิทยากรประจำรายการของเราได้เลยนะครับแล้วก็โอกาสหน้าขอเรียนเชิญมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมใหม่
ได้ค่ะได้
นะครับ วันนี้นะครับผมและก็อาจารย์หนิงต้องขอลาทุกท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา 11 นาฬิกาครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ